สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะฮะผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ดูนะฮะนี่เกมนี้เลย โอเคกันนะฮะผมซึ่งมันเป็นเกมที่เสียเงินนะฮะแต่ผมโหลดแบบไม่เสียเงินนะเพราะมันยังไงนะ มันก็ ผมไปโหลดในช่องพี่คนหนึ่งมาเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ให้นะถ้าอยากจะ โหลดเล่นนะก็ไปดูวิธีโหลดจากช่องพี่เขาเลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิดีโอไว้ให้นะ โอเคเกมนี้ก็มันเป็นเกมที่พ่อแม่ของเราเอาเรามา ให้เรียนในโรงเรียนอันธพาลนะฮะอันธพาลในโรงเรียนนี้มีแต่พวกอันธพาลทั้งนั้นเลยนะฮะซึ่ง นี่นะเข้ามาแล้วนะในหน้าตาเกมเกมนี้หลายๆคนก็คงรู้จักนะฮะมันเป็นเกม เป็นเกมที่เป็นเกมพรีเมียมนะเกมนี้เป็นเกมพรีเมียมนะ โอเคนะฮะเดี๋ยวมาสิ อ๋อมา มา มาเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยมันผลักเราด้วยเว้ย มานะ มา มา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 ต่อยต่อย โอเคนะ มาสิมามา มามึงมา มา ต่อยบังมาสิครับ เฮ้ยกูเห็นไหมวะ เดี๋ยวเราให้มันต่อยเราต่อหน้าครูนะ เดี๋ยวดูมันก่อนเฮ้ยมันวิ่งตามมาติดๆเลยเว้ย มาเดี๋ยวเราก็จะมาให้มันต่อยเราต่อหน้าครูนะ เฮ้ยเฮ้ยครูครู ครูไล่มันเมื่อกี้ ซึ่งครูเวลาเราทำอะไรผิดครูก็จะ เอ่อจับเราไปทำโทษนะฮะซึ่งเราก็อย่าทำอะไรให้ครูเห็นนะ ถ้าครูเห็นเราทำผิดก็แผนที่ก็ ถ้าเราจะไปเมืองอื่นเราจะต้องปลดล็อกเมืองใช่ไหม ก็ผมก็ไม่รู้นะเพิ่งเล่น ครั้งแรกนะก็ จะซีเรียสกับมันทำไมเอาแล้วมันเด้งเป็นหน้าอะไรเนี่ยโอเค มันก็ประมาณนี้แหละครับแผนที่นะเอาแล้วกด เอาแล้วกดตรงไหนเพื่อเริ่มเกม โอเค มาเข้า เข้าไปแล้ว เข้าโรงเรียนมันอาจจะช้านิดหนึ่งนะเพราะว่าบวกกับการ อืมบวกกับการในไอ้นู้นด้วยมึงจะเอาอะไรอีก ไปใครอีกเหรอเอาอีกแล้วอีตัวแสบ มาเดี๋ยวเราจะวิ่งไปชนมัน ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะก็ไม่มีอะไรเยอะนะคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย